เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ เราได้เห็นข่าวของ Qualcomm Snapdragon X Elite นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นโปรเซสเซอร์พื้นฐาน ARM สำหรับกลุ่มตลาด พี ซี นะครับ ที่ข่าวนี้มันเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าโปรเซสเซอร์ตอนนี้ พี ซี ที่เราใช้นะครับ มันเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก มาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ ในขณะที่ฝั่ง Apple หรือว่า Mac เนี่ยฮะเขามีการย้ายไปฝั่ง ARM แล้วนะครับ ซึ่งตรงนั้นเราก็ได้เห็นว่าประสิทธิภาพและ efficiency ของเขาเนี่ยโอเคว่าแน่นอนความแรงมันอาจจะยังสู้แบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก เพียวๆไม่ได้ แต่ว่าถ้าเทียบกันในเรื่องของการปล่อยความร้อนออกมา หรือว่าการกินพลังงานเนี่ยมันชนะขาดนะครับประมาณเครื่องมินิ พี ซี เล็กๆเนี่ยสามารถตัดต่อวิดีโอ โฟร์ เค ได้อะครับ พวก efficiency มันจัดว่าดีมากๆ โน้ตบุ๊กเนี่ยแบตเตอรี่อึดขึ้นแบบหลายขุมเลยเมื่อเปลี่ยนมาใช้ ARM เพราะช่วงสั่งต่างๆ มันง่ายกว่าฝั่ง เอ็กซ์ แปดสิบหก อยู่เยอะนะครับ นั่นทำให้คนฝั่ง Windows เนี่ยคิดว่าแล้วถ้า Windows เอามาใช้ ARM ด้วยล่ะ มันจะพิเศษเหมือนของ Apple หรือเปล่าทำให้ทาง Qualcomm ซึ่งเป็นค่ายที่มันเป็น processor ARM ในมือถือเนี่ยฮะเขาก็เริ่มมาทำตลาดตรงนี้ด้วยตัว Snapdragon X Elite นะครับ อันนี้ฮะเขาก็เปิดตัวมาเลยนะครับเขาบอกว่ามันเนี่ยจะสามารถสู้กับตัว Apple M Series ได้แบบสบายๆนะครับ แต่ว่าตอนนั้นก็เป็นในช่วงตุลาคมนะ และหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นว่ามีข่าวเรื่องประสิทธิภาพอะไรต่างๆ หลุดออกมาอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีข่าวที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าตัวโปรเซสเซอร์ตัวนี้มันยังไม่ได้แบบว่าวางจำหน่ายหรือว่าเปิดตัวด้านประสิทธิภาพอย่างเป็นทางการนั่นเองทำให้เราแบบว่าโอเค อาจจะอ้างอิงได้ในบางส่วนเท่านั้นนะครับ วันนี้ฮะเราได้เห็นในเรื่องของสเปค และก็ประสิทธิภาพเพิ่มเติมที่ออกมานะครับ อย่างแรกว่าเรื่องสเปคก่อนนะครับ Snapdragon X Elite เนี่ยฮะตัวบนสุดก็คือตัวท็อปเลยนะครับ มันจะมีจำนวน core ที่ สิบสอง core นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย High Performance Core ทั้งหมด แปด core นะครับ แล้วก็ Efficient Core ทั้งหมด สี่ core นะครับ เทคโนโลยีการผลิตของเขานะครับจะเป็น สี่ นาโนเมตรของ ที เอส เอ็ม ซี Clock Speed สูงสุดจะอยู่ที่ สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ในแบบ หนึ่งถึงสอง core นะครับ และก็ทุก core เนี่ยจะวิ่งที่ สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ในแบบ clock speed boost clock ของเขาอะนะครับ cache รวมนะฮะจะจัดมาให้ที่ สี่สิบสอง เมกะไบต์นะครับ ล่าสุดนี้ฮะเราได้เห็นผล benchmark แบบ benchmark ออกมาจริงเพิ่มเติมนะครับ ครั้งนี้จะเป็น Geekbench หก ซึ่งเป็น benchmark แบบ cross platform นะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถเอาคะแนนตรงนี้เทียบกับอะไรก็ได้ คุณจะไปเทียบกับ Apple ก็ได้ คุณจะไปเทียบกับ Intel AMD ก็ได้หมดนะครับ โดยที่ครั้งนี้ฮะเราได้เห็นรายละเอียดว่า base frequency อยู่ที่ สี่จุดศูนย์หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ซึ่งอันเนี้ยที่บอกว่าเป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง ไม่ใช่ไอ้ สี่จุดสาม หรือว่า สามจุดแปด เนี่ย เพราะว่าอันนี้เป็นตัวเลขค่าเฉลี่ยหรือว่าค่า average นั่นเองนะครับ ตัวแอปฮะมันจะมองเห็นตัว ซี พี ยู ตัวนี้ว่าเป็น ARM วี แปด หกสิบสี่ bit Family แปด Model หนึ่ง Revision สองศูนย์หนึ่ง หรือ สองศูนย์หนึ่ง รหัสรุ่นนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง อี แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ บนแพลตฟอร์ม แซด เอช ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ มี Memory แบบ แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ เอาตรงๆนะมันก็ที่มันขึ้นชื่อแบบนี้ก็เพราะว่ามันยังไม่ใช่โปรเซสเซอร์ที่เป็นแบบ Retail หรือวางขายทั่วไปครับ มันเลยขึ้นแบบตัวเลขแบบแนว Engineer อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่อง ซี พี ยู Information มันก็ขึ้นว่าเป็น Snapdragon X Elite มาแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณก็น่าจะรู้นะครับว่าโปรเซสเซอร์ตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ในเรื่องของคะแนนนะครับ คะแนน Single Core ทำไปที่ สองห้าเจ็ดสี่ ส่วน Multi หนึ่ง สองห้าหกสอง นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าตีคู่กับตัว AMD และ Intel ได้เลย ซึ่งตัว Qualcomm เนี่ยจะเอาไปเทียบกับ AMD หรือว่า Intel แบบตรงๆ มันก็ไม่ถูกทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันก็จำนวน core ไม่ได้เท่ากันทุกรุ่นนะครับ เพียงแค่ว่าเราสามารถเทียบได้ส่วนของค่า Single Core อะไรอย่างนี้เป็นหลักมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็มี processor หลายรุ่นด้วยสิ Snapdragon X Elite ก็อาจจะมีรุ่นที่มีจำนวน core น้อยลงมา อาจจะเทียบ AMD ก็ได้ หรือว่าจะมีจำนวน core อื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็น configuration อื่นไปเทียบกับตัวอื่นก็สามารถออกมาได้เช่นกัน เพียงแค่ว่าตอนนี้เราได้เห็นตัว Beta หรือว่าตัว Engineering Sample ของเขาออกมาเป็น สิบสอง core เฉยๆนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วนะ ทาง Qualcomm เนี่ยตอนเปิดตัวไปเขาคุยใหญ่โตนะครับ ว่าสามารถสู้ Apple เอ็ม สาม ได้ทั้งในเรื่องของความแรงและก็เรื่อง efficiency นะครับ แต่ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ต้องบอกไว้เลยว่ามันยังไม่เปิดตัวเป็นทางการ เราก็เลยไม่สามารถสรุปอะไรได้นะครับ และต่อให้เปิดตัวเป็นทางการในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ว่าไปเนี่ยฮะ ถึงตอนนั้นนะครับ มันจะมีการ optimize ของแอปอะไรต่างๆ มาได้ดีมากน้อยแค่ไหนบนฝั่ง Windows สาเหตุที่ทาง Apple เนี่ยเขาสามารถ transition ย้ายจากฝั่ง เอ็กซ์ แปดสิบหก ไปเป็นฝั่ง ARM ได้ เพราะว่าเขามี Rosetta ครับเขาเหมือนมี emulator อะไรอย่างเงี้ยครับที่สามารถแบบว่าแปลงซอฟต์แวร์ของเขาอะไปรันบนฝั่ง ARM ได้ และประสิทธิภาพมันไม่ตกมากครับ และคือการใช้งานบางคนเนี่ยคือไม่รู้เลยนะครับ บางเกมเนี่ยเล่นบน emulator คุณยังไม่รู้เลยว่ามันใช้ emulator อยู่นะครับ นี่แหละฮะคือข้อสำคัญของไอตัว emulator ที่ทำการแปลงภาษาของตัวซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะครับ Windows มีไหมไม่รู้สินะ ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ย Qualcomm เนี่ยทำ processor ทำชิป SoC ต่างๆ ออกมาแรงจริงอะนะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์มันมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะก็แปลว่ามันอาจจะออกมาไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดไว้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของประสิทธิภาพเพียวๆเนี่ย Geekbench เนี่ยมันยังไม่สามารถตอบอะไรได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าการที่ค่ายแต่ละค่ายเขาจะมาโฆษณาประสิทธิภาพของตัว processor เขาเนี่ยเขา optimize ให้มันเข้าพวก Geekbench หรือว่าอะไร สาม ดี Mark หรือว่าอะไรพวกเป็นแบบ benchmark ทั้งหลายอยู่แล้วนะครับเขาจะได้เอาไปขิงคนอื่นได้ไงว่าคะแนนเราเนี่ยมันดีคะแนนเราเนี่ยมันสู้ได้ แต่ว่าเอาไปใช้งานจริงกับแอปอื่นๆ ที่มันไม่ใช่แอปสำหรับ benchmark เห็นออกมาเป็นตัวเลขเนี่ยจะดีหรือเปล่า อันนี้คุณต้องไปลุ้นเอาเลยนะ ว่ามัน optimize ด้วยกันมาดีแค่ไหนฮะ